พี่ตรงนั้นมันเป็นทางร่วมทางแยกใช่ไหม
เหตุเกิดจน
เมื่อวันที่
เริ่มตั้งแต่ตอนเรียนหรือว่า
เอาเริ่มตั้งแต่พฤติการ
อ๋อวัน
เอาวันเกิดเหตุก่อนก็ได้เดี๋ยว
ตอนแรกมัน
วันเกิดเหตุค่ะเขาได้นัดเราไปที่ร้านอาหาร
เมื่อวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยววันที่เดี๋ยวไปดูใน story อีกทีหนึ่ง
ตอนเวลาเกิดเหตุนะ
ค่ะวันเกิดเหตุเขาได้นัดเราไปที่ร้านอาหารเพื่อจะพูด
ตอนเวลาเกิดเหตุเขาได้นะ
ตามมาเวลาเกิดเหตุ
ร้านอาหารจำพูดได้ไหมใช่ที่เป็นข่าวไหม
หนูจำไม่ได้แต่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือหนูจำรายละเอียดทุกอย่าง เลือนลางมากๆเพราะตอนนั้น
เป็นซึมเศร้า
แล้วก็มีเรื่องที่ตอนนั้นน้องชายเพิ่งเสียด้วย
อ่ะไปเจอนะเจอที่ร้านอาหารแล้วไงต่อ
นัดเจอที่ร้านอาหารค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเดินเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งมันจะเจอคอนโดเขาเรามานั่งคุยกันตรงนี้ก่อนเพราะมันมีที่นั่ง
อืม
แต่ด้วยความว่าตรงนั้นยุงเยอะ
อืม
เขาบอกว่าเอ้ยงั้นเราอะขึ้นไปนั่งข้างบนไหมมันเป็นห้องออฟฟิศของเขา เราก็นึกว่ามันจะเป็นออฟฟิศแบบออฟฟิศออฟฟิศอะค่ะ สรุปคือพอขึ้นไปปุ๊บเขาก็ล็อกประตูก่อนทั้งหมด แล้วก็
ข่มขืนเรา
ใช่ใช่ ซึ่งเราขัดขืนแล้วแต่ด้วยความที่หนูน้ำหนัก39ตอนนั้นนะคะ
พี่อยู่หน้าก็จริงนะ
หนูไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยจริง
แต่อยู่ๆพี่เนี่ยเบี่ยงไปแบบนี้แล้วฝั่งนี้ไปชนพี่ว่าใครเป็นฝ่ายประมาท
ๆแบบว่า เหมือนจะอาเจียนคือเราคือขนาดแค่เราที่เรารู้สึกว่าเราเตรียมพร้อมแล้วว่าเราพร้อมที่เราจะ
เครียดใช่ไหม
ออกมาพูดเรื่องนี้เรายังรู้สึกแย่ขนาดนี้เลยแต่น้องคนนั้นน่ะออกมาพูด แล้วคนคนนั้นน่ะเขากลับบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเขาก็ไม่ได้ทำคือแอนทนดู คนที่โดนกระทำไม่ได้และแอนก็ทนดูคนที่แอนรู้ว่า เขาโกหกอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อืมก็เลย
วันนี้แอนก็เลยตัดสินใจออกมาในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะมันจบลงด้วยการเขาโดนจับเขายอมรับ แอนอาจจะเป็นแค่แชร์ข่าวว่า ดีจังที่คนผิดได้รับโทษสักทีคือแอนก็ไม่มีความจำเป็นที่แอนต้องออกมาพูดแต่วันนี้แอนต้องออกมาพูด
อืม
ค่ะเพื่อ ผู้เสียหายทั้งหมดด้วย
อืมค่ะ
แอนโอเคมากกับคือแอนได้ปรึกษาสามีแล้วว่าถ้าแอนออกมาพูดแอนอยากเปิดหน้าให้มีตัวตนเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ผลกระทบที่เราได้รับหลังจากที่เกิดเหตุแย่ๆเนาะ
ค่ะ
เรามีอาการเครียดถึงขั้นป่วยซึมเศร้าหรือมีอาการยังไงไหมคะ
จริงๆจริงๆตอนนั้นเรียกว่าเป็นจุดต่อของชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นแอนเพิ่งเสียน้องชายไปแล้วก็เพิ่งเลิกกับแฟนที่มีแผนจะแต่งงานกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็ได้ไปเจอเขาแล้วเราก็เป็น feel แบบว่าผู้หญิงตัวคนเดียวอยากมีอนาคตที่ดี อยากเริ่มอะไรใหม่ๆเราก็เขาก็ feel ขายฝันเราอะค่ะ
อืมอืม
เราก็เลย ตกหลุมพรางของเขาไป
คุณแอนนาครับที่เราออกมาเปิดหน้า